ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เกจิสุดเหนียวแห่งเมืองโอ่ง หลวงพ่อชุ่มวัดราชคาม ศิษย์ร่วมสำนักเสด็จเตี่ยหลวงปู่ศุข คนราชบุรีนิยมแขวนเหรียญต่างหวงแหนมาก หลวงพ่อชุ่มวัดราชคาม จังหวัดราชบุรี เป็นเกจิอีกท่านหนึ่งที่นับเป็นสุดยอดเกจิแห่งเมืองโอ่ง ท่านมีอาจารย์ที่ดังระดับประเทศคือ หลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า โดยท่านไปเรียนพร้อมกับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อชุ่มยังเป็นครูของครูศักดิ์ที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่รู้จักแก่คนทั่วไปคือ อาจารย์หนูทองสิริแห่งวัดสุวรรณ เจ้าตำรับธงข้างหูที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแก่คนทั่วไป หลวงพ่อชุ่มท่านจะดังทางเหนียวมาก คนราชบุรีนิยมแขวนเหรียญท่านมาก เพราะเขาเชื่อว่าเหนียวจริงๆ ท่านมีประวัติคร่าวๆดังนี้ หลวงพ่อชุ่มกำเนิดที่ราชบุรีเมื่อวันพฤหัสบดีขึ้น8ค่ำเดือน8ปีเถาะจุลศักราช 1241 อันตรงกับวันที่ 26 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2422 ที่ตำบลคุ้งน้ำวน อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เป็นบุตรคนโตในจำนวนทั้งหมด 9 คน ของนายทุ้มกินเทพเกษรและนางลำไยกินเทพเกษร ในครั้งที่ท่านมีอายุ 9 ปี บิดาได้นำไปฝากเรียนหนังสือขอมและไทยกับหลวงพ่อโต๊ะวัดราชคาม ครั้งมีอายุได้ 16 ปี จึงบรรพชาเป็นสามเณร จากนั้นได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดท่าสุวรรณ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2441 ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 12 ค่ำ เดือน 6 ปีจอ จุลศักราช 1260 โดยมีพระอธิการผู้วัดราชคามเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าพุทธสโล จากนั้นจึงจำพรรษาอยู่ที่วัดราชคาม ได้ศึกษาเล่าเรียนวิปัสสนากรรมฐาน จากพระอธิการผู้วัดราชคาม และได้ศึกษาเล่าเรียนต่อกับพระอธิการอินหรือหลวงพ่อดำวัดตาลบำรุงกิจ พระอนุสาวนาจารย์ และพระกรรมวาจาจารย์ของท่าน ในปีพุทธศักราช 2448 เมื่อพระอธิการผู้เจ้าวาดวัดราชคามมรณภาพลง หลวงพ่อชุ่มพุทธสโล ก็ได้รับนิมนต์จากญาติโยมให้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดสืบแทน ซึ่งเมื่อท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดแล้ว ท่านได้ทำนุบำรุงวัดสุดความสามารถ ได้ดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์ทั้งในด้านวัตถุตลอดจนการศึกษาของพระภิกษุสามเณร ได้จัดสร้างพระอุโบสถ ศาลาการประเรียน หอสวดมนต์ รอยพระพุทธบาทจำลอง พระประธานประจำพระอุโบสถ ศาลาท่าน้ำ หอระฆัง ฌาปนกิจสถาน และที่สำคัญยิ่งคือ ได้จัดสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมสำหรับสถานที่ศึกษาทางธรรม ซึ่งก็คือการเรียนพระไตรปิฎก นอกจากนั้นยังได้ดำเนินการจัดสร้างโรงเรียนเพื่อเป็นที่สถานศึกษาของลูกหลานชาวบ้านในละแวกวัด ซึ่งมีชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลชุ่มประชานุกูล นอกจากนี้ยังได้ช่วยเหลือวัดใหม่ต้นกระทุ่มจังหวัดราชบุรีในการดำเนินการสร้างพระอุโบสถในปีพุทธศักราช 2467 หลวงพ่อชุ่มพุทธสโลได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์และเป็นเจ้าคณะตำบลคุ้งน้ำวนในปีพุทธศักราช 2473 ถึงปีพุทธศักราช 2479 ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นประทวน หลวงพ่อชุ่มพุทธสโลสมัยหนุ่มๆเคยเดินธุดงค์ข้ามเทือกเขาตะนาวศรีไปปักกลดบำเพ็ญเพียรภาวนากับพระอาจารย์ลึกลับในถ้ำมะระแมงในเขตพม่ากับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ และได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เรียนวิชาอาคมต่างๆมาด้วยกัน กรมหลวงชุมพรเคยเสด็จมาเยี่ยมถึงวัดราชคามเพราะเป็นศิษย์พระอาจารย์เดียวกัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่